วันนี้เอ่อที่ผมมาอยู่หน้าอ่าที่ผมมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปของมือถือนะครับ ซึ่งอ่าคุณเห็นอะไรไหมครับ มันคือ Block Strike เวอร์ชันโคตรของโคตรพ่อโคตรแม่เก่านะครับ ซึ่งผมก็ อืมสรรหาโหลดมาได้นะครับ ซึ่งอ่าถ้าคุณหาตอนเนี้ยแม่งไม่มีแน่นอนนะ แต่ผมแม่งสรรหามาได้ไง นะครับ ก็ อ่าตัวเกมเป็นยังไงนะ ก็เข้าไปดูกันเลย <laughs> กูนี่ก็สรรหาจังเลย หน้าตาเปิดเกมมาก็จะโผล่ที่ Redix Studio นะครับ ที่จริงก็ Lexet นะครับ อันนี้คือ โอ้โห โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ อันนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อ๋อ ไอ้ ถ้ากดตรงธงจะคือ ก็คือเปลี่ยนภาษานะครับ ก็มีเกาหลีอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือระบบเกมใช่ไหม แล้วนี่ข่าว เชดมีการโหลด Data นะครับ มันมันเป็นข่าวอะ มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อันนี้ก็เป็น achievement นะครับ ซึ่ง <laughs> ของจริงก็ไปที่นู่นแล้วนะครับ อืม โอ้ save save ด้วย อ๋อ มันก็จะมีโหลดมี save อะไร อุ้ย ไปใหญ่แล้ว นะครับ มอนี่ก็เป็น developer อันนี้ก็ผู้พัฒนานะครับ ก็มีแค่สองคนนะครับ อ่า แล้วก็ผู้สร้าง skin นี่ก็จะมี เฮ้ย ผู้พัฒนานี่น้อยจังเลยวะ ก็ไม่แปลกที่เกมเขาจะเอ่ออัปเดตช้านะครับ ก็จะไปบ้าเขาเลยครับ นี่ก็มี promo code อ๋อ อันนี้เป็นโค้ด เป็นโค้ดของ เกมนะ ที่ว่าเกมแบบ อ่า ก็คือมันจะมีช่วงโปรโมทนะ ก็มีโค้ดอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นแชร์เกม นี่ก็ Facebook พี่แกนะครับ นะ กูไม่เข้าไอ้สัตว์ออก นะ แล้วก็นี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ วี เค วี เค อันนี้ก็เป็น Twitter นะครับ ก็ดูไม่ยากนะ กด play เกม ก็มีเซิร์ฟให้เลือกนะครับ โอ้โห ภาพมึงเก่าไปไหนเนี่ย มึงดักแก่โคตรนะครับ ก็ไปเอเชียนะครับ โอ้ Identity เหมือนกับไม่มีคนอยู่แล้วอะ ใจเย็นดิ เหมือนกับเซิร์ฟถูกปิดแล้วอะ กูต้องสร้างให้ได้ปะ โอ้ ก็ มันเป็นเวอร์ชันที่ดักแก่มากนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ อ่า ก็จากนี้นะ ขอยืมคลิปของเอ่อ ทิกแท็กนะฮะ ที่เขาได้รีวิวเข้ามาดูนะครับ ก็ขอยืมหน่อยนะครับ อ่าก็นะครับอืมตอนนี้พี่แกก็เข้าอ่าเข้าเกมมาแล้วครับก็ ระบบอ่าระบบพวกการซื้อการขายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคซึ่งระบบเปิดกล่องก็จะเหมือนภาคเก่าๆนะครับ สำหรับใครที่เล่นภาคใหม่คงไม่รู้นะว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ระบบปืนก็เหมือนเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนภาคเก่าๆนะครับ ระบบการซื้อการขายก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะปืนก็มีไม่มากนะครับก็มีดก็มีประมาณเอ่อ อ่าก็เหมือนแบบมันมีแค่นิดเดียวอ่ะอ่าครับผมก็ แล้วก็พวกเอ่อแล้วก็พวกตัวละครนี่ก็โอ้โหโคตรอาแก่ เอ่อตอนนั้นไอตัวที่เอ่อ ตอนนั้นไอตัวสองสองร้อยทองยังไม่มาเลยแล้วก็ไอตัวหมื่น อ่าแล้วก็ไอตัว แล้วก็ไอตัวหมื่นบาทอะยังไม่มาเลย นะแล้วก็มีวิธีการ เอ่อรับเงินนะหรือว่ารับของโดยการดูโฆษณานะครับ โอเคแล้วก็พี่แกก็จะเปิดเข้าไปที่ระบบอ่าเหมือนกับเปิดเปิดเข้าไปดู player ฮะอืม ก็อะไร อ่า เหมือนกับพี่แกเปิดกล่องนะแล้วก็พี่แกก็ได้ skin นะ เมื่อก่อนนี่รู้สึกจะมี skin แค่เก้าสิบเจ็ด skin นะครับมีโคตรน้อยเลย คือเวอร์ชันมึงดักแก่มากนะครับแล้วก็นี่เป็นระบบเพื่อนนะระบบ friend แต่ใครเล่นภาคนี้นี่คงไม่รู้นะว่า มันมีระบบนี้อยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นระบบที่โคตรจะเก่านะครับ ซึ่งแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสร้างห้องนะ หรือเปล่าวะ อ่าอันนี้คือภาคสดนะเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ไปดูอะไรมานะ อ๋อเออใช่แล้วใช่แล้วอันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสร้างห้องนะครับ โอเคก็จากก็จากที่ดูอันเนี้ยเนี่ยอ่า เอ ดับเบิลยู พี อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคซึ่งตอนนี้พี่แกก็ทำอะไรวะ ก็เหมือนจะมาแบบรีวิวโหมดนะก็มาดูในนี้ด้วยนะครับ โอเคซึ่งภาคนี้คงจะไม่มีใครขุดมาเล่นหรอกครับเพราะแม่งโคตรเก่านะครับ อ่าถ้าใครทานภาคนี้นี่มึงโคตรเทพอ่ะผมโอเคเป็นอ่ามันเป็นภาคที่มันดักแก่ นะพอ ก็เกมที่เกมนี้ที่ผมเล่นครั้งแรกนี่ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ เอ่อ หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นะ อันนี้คือเข้ามาสร้างห้องละ นะ ก็ตรงเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นแบบดูอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ นะครับอันนี้เป็นโหมด team deathmatch นะครับอันนี้ก็ เอ ดับเบิลยู พี มี ตอนนั้นยังเออตอนนั้นนี่ยังไม่มีโหมด Zombie Survival นะครับ แล้วก็ map เนี่ยก็มีแค่ map เดียวนะครับน่าก็ก็น่าจะเป็น map อ่าบัสนะหรือว่าแบบดัตที่เรารู้จักกัน อ๋อมี map โอ้โหมันมีแค่สอง map เหรอ ถ้าจะขนาดนี้นะครับก็ อ่ะ สุดยอดครับอันนี้คือพี่แกเข้ามาในเกมแล้วนะก็จะเห็นได้ว่าสีสันเกมนี้มันช่างจืดชืดนะครับบล็อกนี้ไม่ต่างจากเอ่อ Minecraft นะครับ อืม map นี้มัน เอ่อ รู้สึกว่า map นี้จะ โอ้โห ยังไงอะ คือแบบ คือแบบมันจะ เอ่อ คือแบบบันไดยังไม่มีแหละ อ่า ต้องโดดขึ้นบล็อกเอานะครับ อื้อหือ แม่งทำให้คนนี่ขยันกระโดดกดปุ่มกระโดดเลยทีเดียวนะ อืม แล้วก็นี่พี่แกก็จะเดินรอบแบบให้ดูนะครับ ก็ละลาไปนะครับ <laughs> อ่า นะ แล้วก็ ก็หันมี เอ่อ มีการหันดูของนะ ตอนนั้นเงานี่ถือว่ายังไม่ค่อยดีนะ อันนี้คือด่านออฟฟิศนะ ที่พี่แกได้กระโดดโลดเต้นให้ดู ไอ้เหี้ยแบบแม่งน่ากลัวว่ะ อืม นะ ผมเห็นแสงไฟนี้รู้สึกสยองแปลกๆนะครับ อืม นี่มัน อืม นี่มันออฟฟิศหรือแบบตึกร้าง เอ่อ อะไรสักอย่างนะ เออ โอ้โห ตรงนี้ก็ต้องกระโดดขึ้นด้วยครับ รู้สึกว่าภาคเก่านี้มันจะไม่มีแบบไอ้พวกบันไดใช่ไหม เออไม่เลย ไอ้พวกที่แบบมันจะเป็นทางนูนขึ้นไปอ่ะ อ่า ที่แบบเราเดินแบบสบายๆอ่ะ อ่า โห ไฟ อื้อหือ ตอนนั้น เอ่อ แมปยังไม่มีทางต่อนะครับ แล้วก็ถูกปิดกั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแมป อ่า แมปเดิมนะ ขบวน ขบวนเหมือนเดิมนะครับ อืม โอ้โห ภาคมันเก่ามากนะครับ อ่า แล้วก็ระบบการเดินของเมื่อก่อนเนี่ย อ่า ก็คือเดินเนี่ย ก็คือมือแม่งจะไม่ขยับเลยเว้ย มือนี่จะอยู่เฉยๆเลยนะครับ ก็แบบเหมือนมึงแบบไม่มีอารมณ์ เออ งั้นนะ แต่ว่าผลงานพี่แกก็ดีนะครับ เอ่อ ที่ทำ เอ่อ ก็มี เอ่อ เอ่อ อะไรวะ คือมีผู้พัฒนาแค่ไม่กี่คนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นปัจจุบันของพี่แกนะ ก็โอเคครับผม อ่า ผมมีเรื่องมาพูดแค่นี้ครับ แล้วก็ผมพามารีวิวได้แค่นี้ครับผม โอเค ก็เป็นไงนะ ก็สนุกกันไหมนะ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ อ่า ถ้าถูกใจก็กด ซับสไครบ์ นะ ก็โอเค ก็ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ